สดีครับ วันนี้ก็จะมากิน ยำขนมจีนกะปิร้านบ้านนี่มีตำบายอีดำแซ่บ นี่ ชุดก็เป็นแบบนี้นี่แล้วก็จะมีน้ำยำมาให้ นะ แล้วก็ มาเลย มา เทพรวดเข้าไป ก่อนอื่นก็ใส่แซลมอนเนี่ย ที่ร้านก็จะถามเราว่า ยำขนมจีนกะปิ ใส่อะไร กุ้งสด กุ้งสุก แซลมอน หรือปูม่าอะไรก็ว่าไปแล้วตามแต่ชอบ ทีนี้เราก็จะ ราดน้ำยำเนี่ย เนี่ยน้ำกะปิเนี่ย เนี่ยยา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลาดลาดลาดช้ำๆไปเลย
มันยอดมาก
อืม อืม โอ้กินโคตรหอม แต่แล้วเราก็มาเคล้าอ๋อนี่ แล้วก็ได้เป็ด เป็ดย่าง เป็ดย่างน้ำพร้อมน้ำจิ้ม เจ้านี้อร่อย มาเดี๋ยวเรามาเคล้าก่อน โอ้ยผักเยอะแยะวันนี้ อืม ชิมา เริ่มเลยนี่มาละ อืม ตัดเลย อืม อืม ต่อ จ้ะ อืมอร่อย กุ้งกุ้ง อืมนี่ขนมจีน อืม อืม ละ อืม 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 ชิมเยิ้มๆเป็ดย่าง อืม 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 รอ อืม ไป อืม ยำขนมจีนกะปิอย่างเดียวเนี่ย ราคาร้อยเดียว แต่ถ้าเพิ่ม พวกท็อปปิ้งพวก กุ้งสดกุ้งสุกอะไรก็ ราคาอีกราคา เนี่ย หมดบ๊อบแบะเหลือ ยำขนมจีนกะปิน่ะ ถ้าเราใช้กะปิดีดีอ่ะ ใช้กะปิดีๆ รสชาติก็จะออกมาดี มันจะไม่เหม็นคาวกะปิ ตากแดดถึง ตากแดดถึงกะปิจะไม่เหม็นคาว อันนี้เรื่องจริงนะ ลองพิสูจน์ได้ ลองไปสั่งดู ร้านอีดำ บ้านนี้มีตำใบอีดำสับ ใครที่เป็น หลักสุขภาพอ่ะ กินได้เลย ลองสั่งดู อืม อืม เล็กๆอันนี้ก็อร่อย ยังไงก็ ฝากร้าน อีดำไปเลยนะครับบ้านนี้มีตำใบอีดำแซ่บ อืม เปิด พุธถึงอาทิตย์หยุดจันทร์อังคาร หรือจะเข้าไปดูในเพจก็ได้ อืม หมดบอแบ